ของวันนี้ ก็เป็นเรื่องแรกที่ผมจั่วหัวไว้ว่าเพื่อนก็ถามมาเกี่ยวกับเรื่องของมีด MC2 ว่าเฮ้ยโปรเจกต์ MC2 ของผมเนี่ยมันมีแนวทางอะไรยังไงหรือแบบทำไม ดูแบบไม่ค่อยทำมีดเทพเลยแบบอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าไอ้มีดพวกนี้นะผมออกแบบมาเพื่อการใช้งาน ไม่ได้ใช้ช่างฝีมือช่างเทพระดับ1 2 3 4ไม่ใช่ ช่างเทพหมายความว่าเขาจะเก็บงานเงียบเลยนะถ้าคุณเคยเห็นนะมีดที่มันแพงๆมีดที่เขาเป็นช่างนู้นช่างนี้ที่เขาทำอ่ะผมนักอ่ะทำนิตยสาร GB ตอนนั้นอ่ะเขามีมีดและพินไพวันอ่ะ ที่เขาออกแบบมาโดยผู้จัดการโจแล้วก็ ไปคุยกับอาจารย์พนมเทียนมั้งแล้วก็ออกมีดและพินไพวันมาเป็นซีรีส์เลยนะแล้วเขาให้ช่างคนนั้นคนนี้ทางช่างแบรนด์เนมอ่ะแล้วก็มาขายช่วงนั้นขายดีมากแต่งานกิ๊บเลยนะ งานแบบสวยมากเลยอ่ะฝีมือแบบเก็บเหมือนงานช่างไทยที่คุณเห็นตามงานโอท็อปอ่ะหรือช่างไทยที่เขาขายมีดเล่มหลายๆพันอ่ะเป็นแบบนั้นเลย แต่ของผมไม่ ของผมในมีดแบบนี้ครับ เป็นมีดดิบๆครับบางทีผิวก็เป็นผิว hairline ครับหรือจะเน้นผิวให้มันเป็น black art แบบเนี้ยนี่คือ 420J2 นะผมเอาไปกัดกรดจนมาเป็น black art แบบเนี้ยเป็นเงาๆแบบอย่างเงี้ยคุณนึกถึงงานสไตล์ Mad Max อ่ะถ้าคุณไม่เข้าใจให้คุณไปหาหนัง Mad Max ดูอ่ะ เคยดูหนัง Mad Max ใช่ไหม สมัยก่อนปี 80 ไอเมลกิฟสันเป็นพระเอกอ่ะแต่สมัยเมื่อปี 2000 กว่าๆอีกคนนึงอ่ะที่มันไปเล่นวีนอนมันเป็นพระเอกอ่ะหนังผมแนวแนว Mad Max อ่ะแนวแนวบ้าๆหน่อยอย่างนั้นอ่ะผมชอบแบบนั้นเพราะว่างานมันจะดิบๆมันจะมีคมมีอะไรหน่อยแล้วแต่ทีนี้ความสนุกของมันคืออะไรรู้ไหมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะคะไอความสนุกของมีด MC2 ของผมอะ ความสนุกมันมีอย่างงี้ คุณอาร์ตบอกว่ามีดแพงอยู่ที่คนให้ค่าครับคุณแอปเปิลบอกว่าสวัสดีครับครูสวัสดีครับทีนี้มีดของผมเนี่ย เอาจากประสบการณ์ที่ผมเล่าและจากการผลิตของผมนะมันเกิดอะไรขึ้น คือผมผลิตมาแล้วผมก็ขายในราคาที่ไม่แพง พอมันเป็นราคาที่ไม่แพงหมายความว่าผมจำหน่ายได้ในจำนวน หนึ่งเลยล่ะเพราะมันไม่แพงไงคนซื้อก็มีความรู้สึกว่าเขาก็จ่ายไม่แพงอ่ะเขาก็ซื้อมีดอันนึงไปเล่นในสเปคที่ผมระบุ นะฮะ เล่มนี้กี่บาทครับ เล่มนี้ Dragonfly 1,400 บาทนะครับตัวนี้ผลิตมาตั้งแต่ปี 420J2 ปี 2015 ครับเป็น Dragonfly เล่มสุดท้ายแต่ว่าเป็นเล่มแรกที่เป็นสีดำ เล่มที่3นะครับผมผลิตมา10เล่มนี่คือเล่มที่ผมเก็บไว้เล่มสุดท้ายแล้วก็เอามาขายแดก เนี่ย นะครับก็ประมาณเนี้ยก็คือผมเอาแบบของ Dragonfly มาเลยครับเพียงแต่ว่าผมมาทำเป็นมีดใบตายแล้วก็มาขายนะฮะ ราคาประมาณนี้แหละ 1,400 นี่เป็นซองคายเด็กนะครับ เนี่ยแล้วก็ขาย 420J2 สแตนเลสก็จะแพงกว่าเหล็กนิดนึง นะฮะแต่ว่ามันไม่ได้ทำในปริมาณเยอะมันก็เลยไม่ได้แบบกดราคามาได้ต่ำๆมากๆคือผมไม่ได้ผลิตเป็นร้อยเป็นพันเล่มไง ก็แค่ทำให้มันมีเท่านั้นเองนะครับคุณวิทูลบอกว่ามีดใช้งานไม่ต้องเนี้ยบครับเน้นถึกทน คุณนนท์บอกว่าตอนนี้ผมสนใจมีดยี่ห้อ ASP รุ่น PDK ครับเอกเลย US8 ไม่รู้ดีหรือเปล่าจะลองหาดูนะครับ AUS8 มันดีอยู่แล้วอะ ASP มันก็ดีนะแต่ก่อนผมก็ขายแต่ตอนนี้สต็อกไม่มี ก็คุณภาพทั่วๆไปอ่ะนะครับ มัน ASP หรือ ESP วะไม่แน่ใจนะ ผมขอไปดูอีกทีนะ PDK เดี๋ยวขอไปดูข้อมูลอีกทีนะ แต่ดูจากสเปคคือ เอางี้ ให้เป็นของแท้จบละ ราคามันก็โอเคแล้ว AS8 อ่ะไม่มีปัญหาหรอกนะครับ มันก็จะสเปคเหมือนอย่างเงี้ย ของแท้คุณไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ เอาที่รูปร่างหน้าตาที่คุณชอบ ในราคาที่คุณไหวดีกว่านะฮะ W40 กับ Venon ต้องใช้อันไหนครับ W40 มันจะเหมือนสเปรย์อย่างงู้นใช่ไหมส่วนใน Venon มันจะเป็นหลอดมันเป็นครีมไง สเปรย์ก็ใช้ฉีดพ่นไล่ความชื้นไล่สิ่งสกปรกที่มันอยู่ในซอกไอวีนอนก็เอาไว้ขัด คนละงานกัน งานฉีดพ่นล้างกับงานขัดนะคนละงานกัน นะฮะอ่ะทีนี้มาดูต่อว่าคอนเซ็ปต์ของมันคือผมออกแบบไปให้คนใช้ ใช้คือพี่ซื้อไปใช้พี่ ตัดหั่นนู่นนี่นั่นโน่น แล้วผมบางทีผมไม่ได้เก็บงานให้มันเงียบเก็บผมเอ้ยเฮ้ยตรงนี้มันคมคมทำไงอ่ะ ขัดแม่ง บางคนก็ซื้อไปเกลาด้วยนะ แล้วเขาก็เอามาให้ผมดูเนี่ย ผมเอาไปเกลาซะเรียบเลย ตัดทำโค้งใหม่ คืองี้คือมันราคาไม่แพง พอราคาไม่แพงคุณเล่นบรรเลงได้สนุกเลย ไอ้มีดขาวเขาก็เอาไปทำให้มันดำไอ้มีดที่มันดำเขาแม่งก็ขัดให้มันขาว งงไหมบางทีนะไอ้มีดเรียบๆเขาไปทำให้มันเป็นฟันหยักอ่ะ คือเขาซื้อไป modify ซะจำนวนหนึ่งเลยนะ คือมันไม่แพงไงแต่ถ้าเป็นมีดไอ้มีดแพงๆเขาไม่กล้าทำอะไรเลย เขาซื้อไปดูอย่างเดียวจะใช้เขายังไม่กล้าเลย มันก็เลยเป็นเหตุผลว่า คอนเซปต์นี้ก็ดีนะ แล้วเวลาเขาทำเสร็จอ่ะ3 ปี 2 ปี บางทีเขาเอามาให้ผมดูนะ บอกเนี่ยเขาพกติดตัวตลอดใช้เนี่ยถือก็รับเนี่ยก็ยังใช้ดีมาตลอดเลยนะด้ามตรงนี้มันจะดำไปหน่อย เออดีดีเฮ้ยเราเป็นคนผลิตเรามีความรู้ว่า เฮ้ยดีเว้ย <laughs> บางคนซองตัวนี้หายไปเขาไปทำซองหนังเขาก็ทำของแกมา แล้วแกก็เอามาให้ผมดูผมจะจำมีดผมได้ไง ผมว่า ก็ดีนะพี่ อย่างน้อยก็สนุกดีนะพี่ เขาก็ไม่ซีเรียสนะ